สวัสดีครับทุกท่าน ผมแชมป์นะครับจาก Channel Dice Gaming เดี๋ยวคลิปวันนี้จะเกี่ยวกับ Monk สายอาชูนะครับ ซึ่งจะมาอัพให้ดูว่า ใช้อะไรบ้าง อัพยังไง แล้วก็มี skill อะไรบ้าง เริ่มกันที่ของใส่นะครับ ผมใส่ชูโซฮีครับ เพราะว่ามันเพิ่ม Max SP ครับ 15% ยิ่ง SP เยอะนะครับ มันก็ทำให้เราชูแรงขึ้นด้วย ก็มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราต้องอัพพวกอินนะครับ ถ้าเกิดคนมีของใส่บวกอินอย่างอื่นก็ใส่ได้ แล้วก็มัฟเรดิกครับ เวลาเข้า PVP อะไรอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์มากเหมือนกัน อาวุธนะครับก็ใส่พวก เฉพาะทางนะครับ ถ้าเกิดคนไปตีพวกเป็นอนูบิสอะไรอย่างนี้ก็ใส่พวก การ์ดวัวครับ ส่วนเรื่อง skill นะครับ ถ้าเกิดเป็น Monk ที่อยากได้ body relocation นะครับ หรือ body roll แล้วกัน ผมเรียกสั้นๆ ตั้งแต่สมัยก่อนละ ก็ต้องอัพตามนี้เลยนะครับ เพราะว่า Monk อ่ะมันมี job แค่ 50 ก็ถ้าอัพเต็มที่ก็ได้แค่นี้ครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะสายนี้ก็เป็นพวกสายเล่นอาชู แล้วก็เล่น PVP อยู่แล้ว มาดูประโยชน์กันครับ สมมุติว่าเรา PVP อยู่แล้วเราชาร์จบอลยังไม่เสร็จนะครับ เราก็สามารถใช้ skill นี้นะครับ ในการหนีคนอื่นได้ อย่างนี้ครับ หนีไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อยได้ มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ในการใช้หาของหรือว่าหาบอส เวลาเรามาล่าบอสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดมีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบนะครับ เซิร์ฟเถื่อนนั่นเอง ก็ผมขี้เกียจรอครับ จะได้ทำรีวิวมาให้ดูกันก่อนเลยด้วย สำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ